สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องแม่หมอมาดามปีโฮโลนะคะหรือว่า MadamPee Horo Channel ใน YouTube นะคะคลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปดวงนะคะความรักในเดือนกันยายนสำหรับชาวราศีธาตุดินค่ะชาวธาตุดินค่ะก็จะมีคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรพฤษภกันนะคะดูได้ทั้งแบบลัคนาหรือว่าราศีนะคะเดี๋ยวช่วงเวลาหรือช่วงวันเนี่ยช่วงวันที่เกิดแม่หมอจะแปะไว้ให้นะคะทั้งมังกรพฤษภและกันนะคะใครเกิดช่วงเวลานี้หรือว่าลัคนาของคุณเป็นลัคนามังกรพฤษภกันก็ดูได้เช่นกันนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดติดตามกดแชร์กดเก็บเป็นรายการโปรดหรือว่าจะ แนะนำติชมแม่หมอทำได้เต็มที่เลยนะคะเพื่อการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาคอนเทนต์ต่อไปให้มากกว่านี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะการอ่านเนี้ยเป็นการอ่านแบบทั่วไปนะคะเป็น general reading นะคะอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์พลังงานที่เกิดขึ้นสามารถสลับกันได้ถ้าไม่เกิดขึ้นกับคุณก็อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณไอ้ตัวเขาตัวของคนที่คุณคุยอยู่หรือความรักความสัมพันธ์ของคนที่คุณคุยอยู่หรือแฟนของคุณนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเริ่มกันเราจะแบ่ง part เป็นคนโสดแล้วก็คนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนส่วนคนมีคู่หรือว่าคนมีเจ้าของเนี่ยแม่หมอจะเอาเข้าไปอยู่ในสถานะของความไม่ชัดเจนหรือคนคุยคุยแทนนะคะเดี๋ยวยังไงไปเริ่มกันดีกว่านะคะเรามาดูกันดีกว่าว่า part ความรักคนโสดสำหรับชาวราศีธาตุดินจะเป็นอย่างไรนะคะวันนี้ค่ะคนโสดนะคะที่พี่หมอเห็นนะคะสังเกตได้เลยว่าคนโสดเนี่ยอยู่ในจุดที่เหมือนกับค่อนข้างสับสนในความสัมพันธ์นะคะค่อนข้างสับสนในความรู้สึกตัวเองนะจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยคุณอยากมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาแต่ว่าด้วยความที่ก่อนหน้านี้ คุณค่อนข้างเจออะไรที่แบบเป็นลักษณะคุณไปเป็นรักซ้อนเขาคุณเป็นมือที่3แบบไม่รู้ตัวมันก็เลยทำให้เหมือนกับ คุณอยากมีความรักอะแต่คุณก็กลัวเจ็บอารมณ์เหมือนย้อนแย้งในตัวเองพอสมควรคือปากก็บอกว่าพอแล้วแต่จริงๆเวลามีคนเข้ามาก็คือไม่เคยพอเลยก็คือพร้อมจะไปต่อเสมอในเดือนกันยายนนี้นะคะอาจจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าเริ่มใหม่อีกครั้งก็ได้มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ดีโหเจอทั้งคนหน้าตาดีเจอทั้งคนในที่ทำงานเจอทั้งการที่คุณแบบเดินทางไปไหนมาไหนไปคาเฟ่ไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วเจอมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นสำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอจากการที่แบบอย่างที่บอกทำงานแล้วแต่ละคนที่เข้ามาคุยเนี่ยหรือว่าเข้ามาทำความรู้จักคือแบบหน้าตาดีทุกคนความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่จะแบบเป็นไปในทิศทางบวกทุกคนเอาง่ายๆสำหรับชาวราศีธาตุดินเนี่ยแทบจะเป็นคนที่แบบ น่าอิจฉาแบบสุดนะคะเพราะคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาจากช่องทางออนไลน์ มากกว่าบางคนเนี่ยอย่างที่บอกไปเจอตามการเดินทางแล้วแหละแต่ว่ามันก็มีจากช่องทางออนไลน์ซึ่งคุณก็ อาจจะเป็นช่องทางนึงที่คุณรู้สึกว่าแบบคุณถนัดกับ การเล่นช่องทางนี้บางคนก็มีแอปหาคู่ก็เดือนกันยาเนี่ยอาจจะหนักพอสมควรเหมือนกันคุณรู้สึกว่าคุณเหงาแต่คุณก็ไม่เข็ด จากที่หน้าไพ่นะคะแม่หมอแนะนำว่าถ้าสมมติว่ามีใครเข้ามาคุยเนี่ยก็อยากคุยเลยแต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นคนไม่เข็ดฉะนั้นก็เต็มที่กับมันแต่ว่าอยากให้มีสติก็เท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดู part ความรักสำหรับชาว ลัคนาราศีธาตุไฟนะคะในเดือนกันยายนอันนี้จะเป็นของคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนหรือว่าคนคุยๆนะคะต่อกันที่สถานะของความไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าคนคุยๆในเดือนกันยายนสำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะบอกเลยว่ามันเป็นช่วงของการที่แบบถึงแม้จะมีคนคุยก็จริงนะคะแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีคนเข้ามาทำให้รู้สึกหวั่นไหวนะคะบอกเลยว่าเข้ามาเยอะมากๆบอกเลยว่าเข้ามาเยอะมากๆแต่อย่างที่บอกพลังงานมันสลับกันได้นะคะอาจจะเป็นเขาด้วยนะคะที่มีคนเข้ามาเยอะ
เรามา
ที่แม่หมอเห็นนะเขามีคนเข้ามาเยอะคุณและเขาเนี่ยมีความดึงดูด มีเสน่ห์มีความน่าหลงไหลทั้งคู่อ่ะหมายความว่าแบบไม่ว่าใครจะเข้ามาพูดคุยกับคุณอ่ะส่วนใหญ่ทุกคนจะแบบหลงในคารมของคุณหลงในวาทศิลป์ของคุณนะคะมันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีปัญหาได้ในเรื่องของความหึงหวงนะคะเพราะจริงๆแล้วคุณกับเขาเนี่ยจริงๆความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นไปในเวที่ค่อนข้างดีมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความที่ คนที่เข้ามาหาคุณหรือเขาส่วนใหญ่อะเป็นประเภทที่แบบว่า มีเจ้าของแล้วยังไงมีคนคุยแล้วยังไงยังไม่ได้เป็นแฟนมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ย อาจจะมีเกมการแข่งขันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ซึ่งอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะอย่าให้มันมีรอยร้าวในความสัมพันธ์เลยจริงๆในเดือนกันยายนคุณกับเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีมากแต่ว่าคนอื่นๆที่เข้ามาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถ control ได้อันเนี้ยจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอาจจะต้องหา activity หรือกิจกรรมทำร่วมกันที่ทำให้คุณกับเขาได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นอาจจะไปต่างจังหวัดเพราะว่าเหมือนกับทำงานหนักทั้งคู่นะคะลองให้เวลากับตัวเองแล้วก็ลองให้เวลาซึ่งกันและกันดูเพราะพี่หมอแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดคุณไปเที่ยวด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นเป็นไปในเวที่ดีมากขึ้นนั่นเองจริงๆเห็นสัญญาณที่ดีของความสัมพันธ์แล้วนะว่ามันแบบเอ้ยมันมีโอกาสที่จะแบบไปในทางบวกแต่อย่างที่บอกคือคนอาจจะเข้ามาหาคุณเยอะมากจนทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาเพราะคนเหล่านี้อาจจะไม่ได้มีศีลธรรมอ่ะหรือเขาไม่ได้รู้สึกหรอกว่าแบบคุณมีแฟนแล้วยังไงก็เขาจะคุยก็เขาจะคบก็เขาจะจีบ ฉะนั้นคือ ทั้งคุณและเขาอ่ะจะเจอคนประเภทเดียวกันเข้ามาก็คือประเภทเอาชนะถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่ได้คบกันเขาก็จะเอาชนะนั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันอาจจะต้อง คอมมิตกันให้เร็วมากขึ้นเพื่อที่ว่าประสานรอยร้าวหรือทำให้เรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะก็อย่างที่บอกเรื่องบางเรื่องนะคะที่เป็นคำแนะนำเป็นคำเตือนสามารถนำกลับไปใช้ได้เลยแต่ถ้าไม่แน่ใจ ว่ามันต้องตัดสินใจแบบไหนแนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวแทนก็จะทำให้คุณได้คำตอบหรือคำทำนายที่แม่นยำแล้วก็เป็นวิธีการแนะแนวทางที่ดีที่สุดนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ ดูดวงในดวงความรักสำหรับชาวราศีธาตุดินในเดือนกันยายน เดี๋ยวเราไปต่อกันธาตุอื่นๆนะคะ ยังไงก่อนจากกันก็ฝากกด subscribe กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ ใครอยากแนะนำติชมอยากให้ทำหัวข้อไหนสามารถพิมพ์บอกแม่หมอไว้นะ รับคำติชมทุกอย่างนะคะ เพื่อนำไปพัฒนาปรับปรุงคอนเทนต์ให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ